สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 28 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะสำหรับของวันที่ 27 แล้วก็ฟังคำเตือนกันด้วยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดูผลของเมื่อวานนะคะ ของวันที่ 27 วันที่ 27 แอดให้วิ่งรูดไปที่ 5 6 8 เน้นไปที่ 5 นะคะสำหรับในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 915 ล่าง 44 นะคะวิ่งรูดที่ 5 มานะคะ ส่วนในรอบพิเศษเนาะ181 ล่าง 11 แอดหลุดไปนะคะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดยังมานะคะ ในรอบพิเศษบน ส่วนในรอบปกตินะคะ 341 ล่าง 74 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเนาะในรอบ VIP 585 ล่าง 66 นะคะ 8558 มาในชุดวิน แล้วก็ตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะแต่เป็นตัวกลับนะคะส่วน 66 นะคะพี่ๆจ๋า66 ตัวเด่นที่แอดให้ไปมีใครได้ นำเบิ้ลไปเป็นแนวทางไหมเนาะก็จะมาเหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าตัวที่แอดจับคู่อ๋อ ในรอบพิเศษแอดก็มา 81 ลืมเห็นพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาใน 2 คู่เนาะยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ เป็นสูตรการคำนวณนะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราตามต่อกันของวันที่ 28 นะคะ วันนี้ก็ลงช้าหน่อยเนาะพี่ๆจ๋า วันหยุดเหมือนไม่ได้หยุดเลย ทั้งทำแนวทางทั้งทำงานบ้านนะคะ ว่ากว่าจะเสร็จแต่ละอย่างมา ให้ช้าก็ยังดีกว่าไม่ลงเนาะถ้ามีเวลาแอดก็นำมาลงให้นะคะ เดี๋ยวรัฐบาลไทย เดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะ พี่ๆจ๋าเสร็จแล้วแหละแต่ยังไม่ได้อัดคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวว่างก่อนนะคะ ตามต่อกันที่ฮานอยของเราแล้วกันนะคะ ตัวเด่นของแอดให้ไปในวันนี้ให้เด่นไปที่ 2 นะ 5 0 นะคะ หรือว่าชุดวินในนี้นะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าสายวิ่งสายรูดแอดเน้นไปที่ 2 นะ เน้นไปที่ 2 นะคะแล้วก็มี 5 มี 0 ด้วย นะคะ แต่ว่าเน้นไปที่2นะสำหรับ 2 มาดูกันว่า 2 มีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับ 2 แอดให้ไปที่ 21 นะคะ 28 54 59 30 07 นะคะ อ่ะ มาดูกันตัวที่แอดเน้นใน รอบชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะ 2 นะคะ ตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่ 21 นะคะ ส่วน 5 เนาะเน้นไปที่ 59 หรือ 56 นะคะ พี่ๆจ๋าส่วน 0 นะคะแอดเน้นไปที่ 07 ตัวเด่นที่แอดให้ไปอย่าลืมเบิ้ลด้วยเด้อ อ่ะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ